สวัสดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง มามากินส้มตำกะปิเด้อพี่น้อง นี่นะคะตำไทยกะปิพี่น้อง ส้มตำไทยใส่กะปิพี่น้อง ส้มตำไทยใส่กะปิ กะปิพี่น้องกะปิ กินกับเนื้อปลาแซลมอน สโมกแซลมอนนะคะ พี่น้อง ส้มตำถั่วงอก แซ่บ ไข่ต้มสองหน่วยพี่น้อง ไข่ต้มสองหน่วยนะคะ พอดีส้มตำน่ะบ่มีปลาร้าพี่น้อง ก้อยเลยทำเป็นส้มตำใส่กะปิ พี่น้อง กินตามมีตามเกิดยังวะ ข่อยมันคนประสาทพี่น้อง ซื้ออันหนึ่งเหลืออันหนึ่งพี่น้อง ตั้งใจมื้อนี้สิไปซื้อข้าวสารกับน้ำปลา เอ้ย สิไปซื้อข้าวสารกับน้ำปลาร้าได้พี่น้อง ไปอะ พอไปแล้วได้แต่ข้าวสาร ปลาร้าก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย โทษไผก็บ่ได้ โทษเจ้าของ ตำกะปิก็แซ่บคือกันพี่น้อง ไข่ต้มเด้อพี่น้อง ไข่ต้มแซลมอน ส้มตำใส่แบบซี่พี่น้อง ว้าย มันก็เข้ากัน เข้ากันเบิ่ง เบิ่ง แซ่บ ถั่วงอกใส่ไปอีกพี่น้อง ถั่วงอก ถั่วงอกนะจ๊ะ นี่ ก็ชอบกินถั่วงอกดิบพี่น้อง โอ้ smoked salmon สมัยก่อนเป็นคนที่ชอบกินมากเลย ซื้อที 2 โลนะเมื่อก่อน smoked salmon เนี่ย สมัยอยู่รัฐนิวเซาท์เวลส์มันถูกพี่น้อง สมัยอยู่รัฐนั้นอ่ะ มันมีของถูก เราจะซื้อใน fish market อ่ะ มันจะมีของแบบว่าที่ไม่ใช่เกรด A น่ะ ถ้าเป็นของเกรด A แบบเนี้ย เป็นของเกรด A มันจะแพงพี่น้อง มันก็จะแพง ถ้าเราซื้อของที่ไม่ใช่เกรด A ซื้อใน fish market ที่เขาทำ สถานที่ที่เขาทำเขาจะมีแบ่งเป็นเกรด A เกรด B ใช่ป่ะ นั่นแหละ มันเลยถูก แต่มาอยู่ที่นี่มันไม่มี มันอาจจะมีแต่มันไม่ใช่ในเมืองเรา ก็อยู่ที่นี่มันอยู่บ้านนอกพี่น้อง พี่น้อง ข้อยอยู่บ้านนอกเด้อ ข้อยบ่ได้อยู่ในเมืองหลวง เพราะฉะนั้นของบางอย่างมันก็บ่มี ถ้าในเมืองหลวงมีทุกอย่างอะพี่น้อง ถ้าอยู่ในเมืองหลวงมีทุกอย่าง บ่มีอย่างเดียวพี่น้อง บ่มีเงินสิซื้อ ก็นั่นแหละ คือเรื่องจริงหมู่เจ้า เอาไป เคยไปเดินแถวแคปพารามาต้าเนาะ แคปพารามาต้าสมัยก่อนที่รัฐนิวเซาท์เวลส์นะ เป็นสถานที่ขายของของต่างชาติต่างๆเนาะ ของไทย ของจีน ของเวียดนาม เยอะมากพี่น้อง มีทุกอย่างพี่น้อง